กราบสวัสดีเด้อ FC พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ที่อยู่ทางบ้าน <coughs> คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง ได้เวลา 10 โมง เกือบสิฮอด 10 โมงแล้วนะมื้อนี้ ได้เวลาปล่อยงัวออกไปเลี้ยงอีกแล้ว พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านเฮา บ้านเฮา มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เอ็งอีกคือเก่าพี่น้อง
บ่ปล่อยไปพร้อมเขาบ่ จั่งค่อยบ่ขวบ
จักสิไปทางใดมื้อนี้ก็ได้ สิไปทางใด ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็ไปคือเก่าพี่น้อง อันนี้คือมีคอกใหม่มานำอีก
สองตัวละ สองตัว ลูกมันก็ตัวแม่เด้อ แต่ว่าหน้าด่างว่ะ
ไป
อันนี้มานำงัวเพิ่นซื่อๆดอก สิไปยาเหีย
ว่าอยู่ในว่าจะไปเลี้ยงงัวนำเขา
งัวบ่ทันได้ปล่อยเลย
ไปตามเบิ่งพี่น้อง สภาพอากาศก็แย่คือเก่า ยังบ่ทันได้ตกเลย <coughs> เมื่อวานก็มาวนซื่อๆ มาล่อให้อยากแล้วก็จากไปซื่อๆ บ่ตกซ้ำ มื้อนี้คือสิฮ้อนคือเก่า แต่ว่าแนมเบิ่งก็ขี้เมฆก็คือจั่งมีดอก เป็นตาคือซ้ำบ่ดอก ฝนตกก็ตกจังเลยจนว่าท่วม ฝนบ่ตกก็ดินไงทวนๆอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตเลี้ยงงัวสู้ไป บ่สู้จักจั่งใดแล้ว เลี้ยงมาแล้ว ยามบ่มีก็แก้ขัดแก้จนได้อยู่ดอก สิถืกจักหน่อยก็จำใจต้องขาย เดี๋ยวนั่งยังยิ้มอยู่ ปล่อย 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 นั่งอยู่ในคอกอยู่ ไปลูกไป เบิ่งสภาพเอาโลดพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝนบ่ตก อาทิตย์กว่าๆแล้ว สิ 2 อาทิตย์ละมั้ง สัมภาระพ่อใหญ่เอ็งหลายโพด แนวอยู่แนวกิน เต็มซาเล้ง ทำหน้าที่ไผมันพี่น้องเอ้ย มีงัวก็ทำหน้าที่เลี้ยงงัว ผู้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก็ทำหน้าที่ซุมื้อซุมื้อ พอได้เป็นกำลังใจกัน เข้ามาเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาแล้วก็มีเหื่อมีแฮงใจสู้กับงานอีกต่อไป แต่ว่าช่วงนี้ก็สิแล้งจักหน่อยก็ซ่างมันเถาะ เฮาปรุงแต่งเองบ่ได้ <coughs> ยอมรับสภาพ คาดว่าคือสิฮ้อนอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ แต่ก่อนขี้เมฆหลายอยู่พี่น้อง มื้อนี้แนมเห็นหลายเติบ สาธุเด้อ ตกลงมาเด้อเทวดาเอ้ย บ้านน้อยดอนคองก็แย่ รอแต่ฝน หลกกล้าก็เอาน้ำหดเอา น้ำบ่หดก็หลกบ่ได้ ขาดเบิด เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นละ ชีวิตการทำนาก็ขาดน้ำบ่ได้ คันบ่มีน้ำก็ไปบ่เป็น เฮ็ดบ่ได้ แต่ก็สู้ไปเรื่อยๆ คือพี่น้องเลี้ยงงัวเฮานี่แหละ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ แต่เสียดายบ่ได้ข้ามไปเกาะฝั่งพุ้นจักเทื่อ เรื่องของเรื่องคือบ่มีเรือ ซุมนั้นก็หาปลา พวกหาปลาอยู่ในพุ้น อยู่ในทะเลสาบน้อย พอได้อยู่ได้กินกันขยันขยัน ผู้ใดขี้คร้านแน่ก็มีรถตลาดสดเข้ามาทุกเช้า แต่ว่าเตรียมเงินไว้เขาหั่นเถาะ อยู่ของเขามีราคาเบิด แต่อยู่นำเฮาน่ะ โอ้ย บ่มีดอกราคา โตบักละกักเลย อ้วนบักขนาดเลย หญ้าพอปานนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด แต่ว่านี่มันก็พยายามอยู่ ใช้ความพยายามสูงอยู่ เฮ็ดดิน คือไปไกลแท้บ่มื้อนี้ ลงเลาะน้ำ ย่างออดหลอดออดหลอดด้วย แหม มื้อนี้คือสิฮ้อนอยู่ คักอยู่ มาเจอ
เจอหยังอีกละ
มาเจอซุมอุด พญาอุด <laughs> อุดเหี่ย เอิ้นยา
ภาษาชาวบ้านเอิ้นยา
คำว่ายาคืออุด
ที่หลาย สิบ่ได้เฮ็ดอีก
ว้าย มันต้อง
บ่ให้มันรั่ว บ่ให้น้ำเข้า
เงียบแล้วเตี่ย
ก็เฮ็ดให้ดีตามที่เฮาขี่ได้นี่ล่ะ เฮ็ดดีมัน
เงียบๆ เป๊ะๆ เลยเห็นบ่
เฮ็ดดีปั๊บมันก็ไปหาปลา มันก็หมาน หาอยู่หากิน
ภาษาโบราณคำว่ายา ยาคืออุด ผู้ใดป่วยหม่องใด ป่วยโรคหยังหายามาใส่ คือเฮือนี่ล่ะ อุดไว้บ่ให้มันรั่ว บ่ให้น้ำเข้า
แม่น ถูกต้องแล้ว
ถูกต้อง คนก็คือกัน
คันเฒ่าหลายเพิ่นก็ว่ายาไว้คือเหียพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันเฒ่าแฮงหลาย มันก็ฮูรั่วมันหลาย
แม่น
ก็หายามาอุดไว้ เอิ้นยา <coughs> เครื่องมือหาอยู่หากิน คันบ่มีนี่ก็ไปหาอยู่หากินบ่ได้ ลงเกาะนี่บ่ได้ ลงทะเลสาบน้อยบ่ได้ นี่กำลังมาพี่น้อง แดดมื้อนี้สุดยอดเลย โหดคักๆ รอเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขี้เมฆหลายๆอยู่ สิตกให้บ่ รอลุ้นนำกัน วานนี้ก็แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ว่ามันแดดฝน มันบ้านเฮาแต่เก่า ฮ้อนขนาดนั้นฝนต้องตก มาสากจังซี่แล้วก็หายมิดจีรี เอ้ย ชีวิตชาวนาฝากไว้กับเทวดา มันก็พอปานนี้ คันเทวดาบ่ทำหน้าที่แล้วก็แล้วโลด ฝนสิตก ฝนสิแล้ง น้ำท่วมก็ต้องเลี้ยงไป ฮ้อนบ่ได้ก็ต้องสู้ ปล่อยมอมๆ มื้อหนึ่ง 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 บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เป็นทาม น้ำมูลก็บ่ทันได้ขึ้น ฝนก็บ่ตก มันก็เลยเป็นจังซี่ นี่ก็ 10 โมงกว่าๆ ก็สิคักอยู่ แดด แดดจ้าเลยมื้อนี้ อยากเห็นธรรมชาติสภาพน้ำหลายๆ พี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นจังได๋ ปีนี้ก็สิได้เห็นอยู่ดอกว่าน้ำสิน้อยหรือสิหลาย รอมันไปเรื่อยๆ <coughs> รับรองมันมาแน่นอน จักเดือนใดก็ละ อันนี้ก็ยังอยู่ ทางพุ้นก็หาปูหาปลา
ไอ้ยะ เฮ้ย
ขยันขยันก็บ่ได้ซื้อ มีแต่ขาย ขี้คร้านบ่อยากหา มีแต่ซื้อเอา แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จ่ายจังเลยพี่น้อง <coughs> บ่คือสมัยแต่ก่อน ปกติมีเงิน 5 บาท 10 บาท อยู่ได้ 3 เดือน 4 เดือน บ่ได้จ่ายซ้ำ ได้ซื้อแต่สบู่กับผงสระหัว ซุมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้จ่าย 100 หนึ่งถือว่าฟลุกที่สุด ส่วนมากก็สิบ่อยู่ดอก 100 หนึ่ง มีแต่ปลาที่เขาไปหา 200 เห็ดนี่มันคือสิออกยามที่ฝนบ่ตก โอ้ ผู้ถามก็เลย
มาแม่
ก็สิฮ้อนคักถึงเฮ้อพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกสะๆแล้ว <coughs> เหงื่อไหลไคลย้อยแล้ว น้ำก็บ่ได้เอามาเลยมื้อนี้ เอาเข้าไป พ่อใหญ่เอ็งดักไว้มันอวยแล้ว พ่อใหญ่เอ็งดักแล้ว ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องมื้อนี้ แม่ม สู้ไหวบ่นี่ บ่ได้เตรียมน้ำมาเลยแล้ว ได้ฮอดไสเอาฮอดหั้นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าได้ฮ้อนแล้วฮ้อนคักอีหลีนี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง น้ำเริ่มสิแหบสิแห้งไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง <coughs> อาดลาดอาดลาด ลงหลุบลงคึมไปแล้ว อยู่ข้างบนบ่ไหวดอก ข้างโน้นฮ้อนเป็นตาหน่าย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ผิดปกติอีหลีมื้อนี้ ฮ้อนแต่เช้าโพด ขี้เมฆก็คือยังหลายอยู่ดอก คันบ่มาบังให้ ไป สู้ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
ไป ไป ไป
ชีวิตเลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัว หาหม่องเลี้ยงดีๆ หาหญ้าดีๆ ให้มันกิน พวกไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพฯ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็สู้เอา ต่างคนต่างทำหน้าที่ ลงหลุบออดหลอดออดหลอดไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เอฟซี ที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ไว้อยู่โดดเดี่ยวเอกา เห็นเป็นเด็กน้อยต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอิ้นต้นกระดิ่ง เอามาสั่นเล่นงองแงงงองแงง ม่วนดี <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ